Original โซโล่ครับเพลงนี้อยู่ใน key C minor เริ่มต้นด้วยบล็อกเนี้ยสาย 5 ช่องที่ 8 hammer on มา 10 สาย 5 ครับ สาย 4 ก็ 8 มา 10 hammer on นะครับเรามาสาย 3 8 hammer on มา 10 สาย 2 ช่องที่ 8 11 ดัน 1 เสียง ดีดซ้ำ1ครั้งคลายลงมา pull off มา 8 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 10 นะ ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 11 pull off มา 8 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 10 ครั้ง แล้วก็เดินหน้ามาช่องที่ 13 แล้วก็ถอยมาช่องที่ 10 hammer on 10 13 10 สาย 2 ช่องที่ 13 11 13 สาย 1 ช่องที่ 10 แล้วมาเนี่ยสาย 2 ช่องที่ 11 ดันหนึ่งเสียง ประมาณนี้ พอคลายมาปุ๊บเราก็มาเป็น 2 ช่องที่ 11 hammer on มา 13 แล้วก็ถอยมาช่องที่ 11 hammer on กับ pull off 11 13 11 สไลด์ถอยหลังช่องที่ 8 สาย 3 ช่องที่ 10 8 4 ช่องที่ 10 สาย 2 ช่องที่ 10 สาย 3 ช่องที่ 10 2 10แล้วขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 10 hammer on มา8ครับสาย 2 ช่องที่ 8ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 8 แล้ว hammer on มา 10 ถอยมาช่องที่ 8 4 ช่องที่ 10 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 8 hammer on มา 10 ตรงนี้ 2 ครั้ง จากนั้นพอขั้นที่ 2ปุ๊บสไลด์มาช่องที่ 12 12แล้วสาย 2 ที่ 3 ช่องที่ 11 2 ที่ 11 hammer on มา 13 สาย 1 ช่องที่ 10 2 ช่องที่ 11 อีกซ้ำครั้งที่ 2 ดันหนึ่งเสียง ประมาณนี้ จากนั้นจะส่งเข้าท่อนร้อง สาย 2 ช่องที่ 8 สไลด์มาถึงช่องที่ 11 8 3 ช่องที่ 10 8 7 สาย 4 ช่องที่ 8 อีกซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มา 10 ประมาณนี้ครับ